ชุมที่ว่าการอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนายชนาทิพย์เสมแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่พ.ศ. 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมรับแจกโฉนดเพื่อการเกษตรฉบับแรกพร้อมกันทั่วประเทศ
ซึ่งที่จังหวัดลำปางครับมีพี่น้องเกษตรกรเข้ารับมอบจำนวน 100 รายครับรวม 107 แปลงเนื้อที่ประมาณ 497 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวานะครับก็มีเกษตรกรในอำเภอห้างฉัตรจำนวน 30 ราย เกษตรกรในอำเภอเมืองลำปาง 30 ราย เกษตรกรในอำเภอเกาะคา 10 รายอำเภอสบปราบ 20 ราย และอำเภอเสริมงามจำนวน 10 รายครับนอกจากนี้สถานีเพาะชำกล้าไม้แม่ทะก็สนับสนุนกล้าไม้มีค่าไม่ว่าจะเป็นต้นยางนานะครับให้กับเกษตรกรเพื่อเพิ่มมูลค่าในโฉนดเพื่อการเกษตร และสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง สปก.ลำปาง ให้บริการศูนย์บริการประชาชน และเผยแพร่นิทรรศการองค์ความรู้ ผลงานการปฏิรูปที่ดิน นิทรรศการเฝ้าระวังการเผาซากพืช วัชพืช และวัสดุทางการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดิน และแนวทางการดำเนินงานเพื่อเพิ่มมูลค่าในโฉนดเพื่อการเกษตร เช่นสินเชื่อ หลักทรัพย์ค้ำประกัน และโฉนดต้นไม้เป็นต้นนะครับ ปิดท้ายนะครับ